สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับเนเน่และการอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ทุกรุ่นทุกคันในร้านจัดไปเลยล้อหมุนรับไปเลย 5,000 บาท และยังมีโปรช่วยผ่อนอีก 50,000 บาท สายหล่อๆแบบเอเชียแบบนี้ต้องคันนี้เลย Toyota Altis กับราคาเริ่มต้นแค่ 439,000 บาทเท่านั้น ลูกคุณหนูลุคหรูดูแพงต้องคันนี้เลย Toyota Camry 2.0G กับปี 2017 ราคาแค่ 659,000 บาท กระบะแก่งยกสูงดูเท่กับคันนี้เลย Toyota Revo Prerunner 2.4G กับราคาแค่ 619,000 บาท ปี 2017 รถเข้าใหม่สดๆ ร้อนๆ ปี 2019 จดทะเบียน 2020 ตัวท็อปของรุ่นต้องคันนี้เลย Honda HR-V 1.8 RS กับราคาแค่ 839,000 บาท พี่ใหญ่รถ 7 ที่นั่งขายดีอันดับหนึ่งของร้านต้องคันนี้เลย Toyota Fortuner 2.4V ปี 2016 กับราคาเริ่มต้นแค่ 819,000 บาท จองรถกับเราวันนี้เพียง 999 บาท ลุ้นรับไปเลย 50,000 บาทโปรช่วยผ่อนค่างวด และที่สำคัญล้อหมุนอีก 5,000 บาท วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆมาฝาก รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ 2 ปีเต็ม และ warranty บนท้องถนนอีก 1 ปีเต็ม สนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0611758877